สวัสดีนะคะ ชาวราศีเมษนะ คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอนะคะ ความรักที่จะเข้ามาหาชาวราศีเมษนะสำหรับคนโสดในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ว่าเขาจะเป็นใครเนาะซึ่งราศีเมษนะคะ คือผู้ที่เกิดวันที่ 21 มีนานะคะ ถึง 20 เมษายนนะ ช่องของเราดูตามสารหลักตะวันตกนะคะ หากคุณลัคนาหรือราศีเมษก็สามารถเข้ามาดูได้เนาะมาดูกันว่าคนที่ความรักนะคะ ที่จะเข้ามาหาชาวราศีเมษเนาะในเดือนตุลานี้นะ เป็นใครนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยเป็นชาวธาตุไฟได้นะ เมษสิงห์ธนูเป็นราศีเมษเหมือนกันกับคุณก็ได้หรือเป็นราศีกันนะคะ เลขที่เขาชอบเนาะหรือเลขที่เกี่ยวกับเขาเป็นเลข 37 เลข 5 แล้วก็เลข 18 นะคะ ซึ่งอาจจะเป็น วันเกิดเดือนเกิดเลขที่เขาชอบได้หมดเลยเนาะคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะนะต้องบอกเลยนะคะแล้วก็เป็นคนที่บางคนเนี่ยมาผ่านเรื่องของความเป็นเพื่อนอาจจะเป็นเพื่อนกับคุณมาก่อนนะคะ คือตัวเขาเองเนี่ยอาจจะมีเรื่องบางอย่างที่เคยทำผิดพลาดนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะแล้วก็เป็นลักษณะของคนที่อาจจะมีเพื่อนเยอะนะตรงนี้นะคะ แล้วก็ค่อนข้างมีความเฮฮาสนุกสนานร่าเริง จริงๆ ชาวราศีเมษเนาะแอนก็จะอ่าน2กรณีนะกรณีแรกถ้าคุณเป็นคนที่โสดสนิทเลยนะคะ คนคนนี้มีโอกาสที่ตัวเขาเองเนี่ยอาจจะเพิ่งมีการจบมีการเลิกนะคะ จากความสัมพันธ์มานะอาจจะโดนทิ้งโดนเทมาก็ได้นะเป็นไพ่ของ5เหรียญกับ Tower นะคะอาจจะโดนทิ้งโดนเทโดนมาแบบหมาดๆกระทันหันเลยแล้วก็ มาเจอคุณนะคะ ซึ่งคุณเหมือนเป็นโอกาสสำคัญนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตของเขานะคะ ตรงนี้เนาะ ที่เข้ามา แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยน่าจะค่อนข้างมีความรู้สึกดีกับคุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งนะที่เข้ามานะคะ ตรงนี้เนาะซึ่งตัวเขาเองเนี่ยพอเขาเข้ามาหาคุณแล้วเนี่ยมันเป็นพลังงานของการที่เขาอยากจะทิ้งอดีตที่เขาเคยเจอมาไม่ดีเนี่ยไว้ข้างหลังนะเพื่อที่จะได้แบบเริ่มต้นความสัมพันธ์ หรือว่าได้แบบลองพูดคุยกับคุณ เพราะเขาเห็นเหมือนคุณเป็นโอกาสสำคัญหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตเขาในช่วงเวลาที่เขากำลังแย่นะคะ หรือว่าเคยเจอกับอะไรที่ไม่ดีมาตรงนี้นะซึ่งพลังงานเนี่ยมันเป็นไพ่ของตัวคุณเองนะคะ ที่ถ้าคนคนนี้เข้ามาแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ตัวคุณเองว่าคุณจะให้โอกาสเขาหรือคุณจะไม่ให้โอกาสเขาแค่นั้นเองนะตรงนี้ที่ขึ้นมานะ กรณีที่2ที่เห็นคืออันนี้มันเป็นกรณีที่ชัดคือชาวราศีเมษค่ะคนนี้มีโอกาสที่จะเป็นคนที่เขาเคยทำผิดกับคุณ มาก่อนนะแล้วก็ มีการกลับมานะซึ่งมันเป็นการกลับมาที่ค่อนข้างกระทันหัน5เหรียญขึ้นกับ Tower รู้สึกแย่รู้สึกผิดนะคะ กับสิ่งที่เขาทำกับคุณแล้วก็อยากจะกลับมาขอโอกาสคุณอีกครั้งหนึ่งตรงนี้เพราะเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนดี คุณเป็นคนน่ารัก คุณเป็นคนอบอุ่น คุณเป็นคนที่แบบอ่อนโยนสำหรับเขาอยู่เสมอ ประมาณนี้นะ แล้วมันก็เลยทำให้คนคนนี้อยากที่จะกลับมาหาคุณนะคะ เขาอยากให้คุณอะลืมอดีตไปได้ไหมไอสิ่งที่เขาเคยทำไม่ดีกับคุณมาในอดีตนะคะ ตรงนี้เนาะในสิ่งแย่ๆที่เคยทำให้กันและกันประมาณนี้เนาะ ซึ่งไพ่มันก็อยู่ที่คุณอะว่าคุณจะเลือกคนนี้หรือว่าคุณจะเทเขาไปนะคะนะเพราะว่าคนคนนี้ถามว่าตัวคุณเองเนี่ยรู้สึกยังไงเนาะกับการที่แบบเขากลับมาจริงๆตัวคุณเองเนี่ยยังรู้สึกดีกับคนนี้นะ แล้วก็ ยังรู้สึกรักอยู่นะแต่ว่าความสัมพันธ์อะคุณรู้สึกว่ามัน ตอนที่คบกันน่ะหรือคือบางคนเป็นครอบครัวเลยนะคะคืออาจจะแบบคบกันเป็นครอบครัวคบเป็นแฟนกันเลยอะไรประมาณเนี้ย แต่ความสัมพันธ์อะคุณรู้สึกว่าแบบ มันไม่ได้ happy ในตอนที่คุณอยู่กับเขาคือต่อให้คุณรักเขาคุณก็รู้สึกไม่ได้มีความสุขมากขนาดนั้นส่วนตัวเขาเองจริงแอนมองว่าเขารู้สึกเสียใจเนาะกับสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วก็อาจจะอยากมาเคลียร์นะคะประเด็นปัญหาที่เคยมีกับคุณตรงนี้เพราะว่ารู้สึกเสียใจจริงๆนะแต่ความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ตัวคุณเองเนี่ย อาจจะไม่สามารถลบสิ่งที่เขาเคยทำในอดีตได้คือหมายถึงคุณยังแบบฝังใจกับเรื่องเก่าๆที่เขาเคยทำไม่ดีกับคุณเช่นบางคนอาจจะหลอก อาจจะหลอกเงินคุณอาจจะหลอกลวงคุณอาจจะนอกใจคุณอะไรก็ตามตรงนี้มันเลยทำให้คุณรู้สึกแบบ ยังไงดีนะคะกับความสัมพันธ์นี้ซึ่งไพ่ขึ้นแบบ ว่าแล้วแต่คุณนะถ้าคุณจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะแต่ว่าคุณก็จะยังมีภาพจำเก่าๆที่เขาเคยทำผิดกับคุณในอดีตติดอยู่นะหรือไม่ได้แต่ถ้าคุณจะเทเขาก็ได้เหมือนกันก็แล้วแต่คุณเพราะว่าความสัมพันธ์นี้จริงๆแอนมองว่าตัวคุณเองก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบ happy มากขนาดนั้นเท่าไหร่มันอาจจะไม่ได้เติมเต็มคุณแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกของคุณที่ก็ยังรักคนนี้อยู่นะคือมันก็ยังมีความรู้สึกดีอยู่ซึ่งมีโอกาสที่เขาเองจะกลับมาหาคุณนะสำหรับราศีเมษนะคะในเดือนตุลาคมนี้เนาะก็ประมาณนี้นะจบไปแล้วนะคะขอบคุณมากๆสำหรับชาวราศีเมษทุกคนขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย